สวัสดีครับสงครามยูเครนตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเครื่องบิน F-16 ที่มีข่าวมานานซึ่งแอดมินได้วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่มีข่าวแรกๆว่ามันยากนะครับไม่เฉพาะกับ F-16 เท่านั้นมีลมมิราจ 2,000 อันนี้ก็ยากเครื่องบินว่าเป็นอาวุธขั้นสูงแล้วอาวุธที่เครื่องบินเหล่านี้ใช้มันขั้นสูงกว่านะครับมันผิดข้อตกลงกับรัสเซียซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจข้อตกลงระหว่างประเทศต่างๆด้วยใช้อารมณ์อย่างเดียวนี้ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อไม่ให้เรื่องราวนี้มันบานปลายนะครับ แต่พอสงครามผ่านมาสักระยะเริ่มเห็นศักยภาพของรัสเซียตอนแรกบรรดานักวิชาการหรือว่าสำนักข่าวเลอะเทอะนิวส์ตาลีตะเหลียกไปสงครามโลกครั้งที่3กันแล้วนับถอยหลังสงครามโลกครั้งที่3นี้อีกแล้วซึ่งแอดมินก็พูดให้ข้อคิดระงับอาการฟุ้งซ่านว่าบรรดาจีนหรือว่าพันธมิตรของรัสเซียทั้งตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ไม่เอาด้วยกับรัสเซียแน่เพราะว่าอยู่ดีๆนะครับต้องมาทำสงครามอะไรกันเนี่ยจะพากันล่มจมกันหมดมันไม่ใช่เรื่องไม่ว่าสงครามโลกในอดีตที่ผ่านมานะครับจะมีชนวนเหตุมาจากเรื่องเล็กๆต่างคนต่างเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วครับรักตัวกลัวเสียนี่มากขึ้นวิธีคิดไม่เหมือนเดิมแล้วอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับคำว่าชนวนเหตุแปลว่าเรื่องราวหรือว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์คำว่าชนวนต่างจากคำว่าฉนวนนะครับ นอกจากชนวนเหตุซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบก็จะมีชนวนระเบิดชนวนประทัดสายชนวนส่วนคำว่าชนวนความหมายคือกำบังสิ่งหนึ่งออกจากสิ่งหนึ่งนะครับอันนี้อธิบายง่ายๆให้เข้าใจเช่นชนวนกันความร้อนชนวนไฟฟ้าหรือว่าฉนวนกาซาที่แยกปาเลสไตน์ออกจาก israel อันนี้เป็นต้นต้องอธิบายกันใช้ภาษาแล้วครับเพราะว่าผู้ชมอาจสับสนระหว่างชนวนกับคำว่าฉนวน และแอดมินใช้คำว่าชนวนเหตุของการเกิดเรื่องราวนี้ถูกต้องแล้วนะครับแอดมินแนะนำถ้าฟังอะไรแล้วจนชินเนี่ยพอมาได้ยินอีกคนเรียกอีกแบบอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครถูกใครผิดให้หาข้อมูลก่อนนะครับอย่างเช่นรถถังคนอื่นอ่านว่าลีโอพาร์ดหรือว่าลีโอพาร์ดแอดมินอ่านว่าเลปเพิร์ดอันนี้ก็พากันมาต่อว่าแอดมินกันสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะครับอ่านว่าเลปเพิร์ดกันทั้งประเทศแอดมินมีเหตุผลเสมอนะครับ ตอนนี้ให้เราลืมสงครามโลกครั้งที่3นี้ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นักวิชาการหายอกสั่นขวัญแขวนแล้วหรือยังนะครับขวัญอ่อนเกินไปก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกามีการสังหารนายพลของอิหร่านซึ่งมีการมาบงการก่อการร้ายในอิรักนักวิเคราะห์นี่ขวัญอ่อนก็พากันขวัญผวาแล้วครับนับถอยหลังสงครามโลกครั้งที่3กันซึ่งแอดมินก็ได้วิเคราะห์ว่าอิหร่านเนี่ยไม่มีศักยภาพพอที่จะไปบุกใครอิหร่านบุกอเมริกานี่ไม่ได้นะครับโดนตบตั้งแต่ไม่ออกจากบ้านแล้วรัสเซียจีนกับอินเดียเนี่ยก็ไม่เอาด้วยกับอิหร่านนี่อยู่แล้วชนวนเรื่องไม่เข้าท่าแค่นายพลคนเดียวนะครับจะให้รัสเซียจีนกับอินเดียเนี่ยพาคนมาพลีชีพเสียหายทั้งโลกมันไม่ใช่นะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของรัสเซียมาบุกยูเครนพันธมิตรของรัสเซียก็ปวดหัวนี่อยู่แล้วทำอะไรไม่ปรึกษาไม่เข้าท่าเขากำลังฟื้นตัวจากโรคระบาดรัสเซียก็สร้างเรื่องแล้วครับแอดมินเชื่อว่าจีนกับอินเดียเนี่ยไม่พอใจรัสเซียนี่อยู่แล้วต่อให้รัสเซียขายน้ำมันราคาถูกให้มันก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเสียไปแต่ก็ต้องจำใจช่วยรัสเซียนิดหน่อยนะครับแล้วก็พยายามกล่อมให้รัสเซียเนี่ยเจรจาอยู่มันเสียหายเยอะโดยเฉพาะกับจีนในบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ล้มไปแล้วความหวังของรัสเซียก็คือกลุ่มบริกส์ที่จะมารวมกลุ่มกันสร้างสกุลเงินแล้วก็สร้างกลุ่มการค้าใหม่โดยเอาทองคำมารวมกันนะครับแล้วก็ให้รัสเซียกับจีนนี่ดูแลแล้วดูสภาพรัสเซียกับจีนในตอนนี้น่าให้ดูแลไหมล่ะครับช่วงนี้กลุ่มบริกส์เนี่ยจะมาประชุมกันที่แอฟริกาใต้ซึ่งก็เป็นเจ้าภาพนะครับแอฟริกาใต้ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเป็นการหารือกันเฉยๆไม่ได้เข้าข้างรัสเซียนะครับอันนี้ก็เริ่มวางตัวแล้วล่ะครับสถานการณ์ไม่ดีหลายคนยังไม่รู้ว่าแอฟริกาใต้เนี่ยมาอยู่กับรัสเซียได้ไง ก็คือการเมืองของแอฟริกาใต้นี่เปลี่ยนโดนคว่ำบาตรจากตะวันตกเพราะว่าเอียงเผด็จการนะครับอาวุธก็ซื้อไม่ได้จนแอฟริกาใต้เนี่ยไปขอซื้อยอช39กิฟเพนแต่ก่อนนี้ใช้ฮอคของอังกฤษนะครับแต่ก่อนแอฟริกาใต้นี่เป็นรัฐบาลผสมหลังมานี่เป็นผิวสีล้วนฝักใฝ่เผด็จการมีการยึดกิจการของคนยุโรปก็เลยถูกคว่ำบาตรนะครับมาเดินตามรัสเซียแต่ว่าเริ่มคิดได้แล้วนะครับพันธมิตรของรัสเซียไม่ได้เหนียวแน่นนี่ขนาดนั้นนั่นคือความจริงยิ่งจะให้มาแบกรัสเซียในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องนะครับ แอดมินพยายามอธิบายว่ารัสเซียก็ขาขวิดในการดีลกับพันธมิตรและดูเหมือนไว้ใจใครไม่ได้เลยในตอนนี้เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดสงครามใหญ่ล้างโลกยังไม่เกิดนะครับต้องทำพิธีเรียกขวัญด่วน544 วันสงครามยูเครนนี่มีอะไรน่าสนใจบ้างหลังจากที่รัสเซียโจมตีเมืองเชอร์นิฮิฟประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่าจะตอบโต้นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีโดรนบินเข้าไปโจมตีรัสเซียนี่หลายจุดทั้งกรุงมอสโกเคิร์สรอสตอฟบิลโกรอดรัสเซียรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บไป5รายทั้งรัสเซียและก็กองเชียร์รัสเซียรีบออกมาบอกว่ายูเครนเนี่ยก่อการร้ายตีอกชกตัวว่าถูกรังแกบางทีมันก็ดูแย่นะครับถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยว่ารัสเซียทำอะไรไว้บ้างตอนนี้รัสเซียก็กุลีกุจอแล้วครับหาระบบป้องกันมาเสริมด่วนเพราะว่าที่มีอยู่มันป้องกันนี่ไม่ได้ถ้าจะเรียกว่าเวรกรรมก็คงยังไม่ใช่นะครับเพราะว่าเวรกรรมของรัสเซียเนี่ยมันต้องใหญ่กว่านี้ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 21 สิงหาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 257,930 นายเพิ่มขึ้น 460 นายในวันนี้นะครับรถถัง 4,358 เพิ่มขึ้น 12 คันยานเกราะ 5,449 เพิ่มขึ้น 14 ปืนใหญ่ 5,264 เพิ่มขึ้น 19 ระบบจรวด 719 เพิ่มขึ้น 2 ระบบป้องกัน 489 เท่าเดิม เครื่องบิน 315 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 316 เท่าเดิม โดรน 4,309 เพิ่มขึ้น 5 ขีปนาวุธ 1,406 เท่าเดิม เรือรบ 18 เท่าเดิม พาหนะ 7,692 เพิ่มขึ้น 12 อุปกรณ์พิเศษ 794 เพิ่มขึ้น 4 นะครับ วันนี้น่าสนใจว่ารถถังรัสเซียนี่เสียเยอะถึง 12 คัน คงมีการปะทะกันหนักขึ้นทางภาคพื้นเป็นแน่ แม้ว่าหลายคนนะครับจะมองว่าตัวเลขจากทางยูเครนเนี่ยมันเชื่อไม่ได้ แต่ว่าแอดมินมองว่ามันใกล้เคียงนะครับ บวกลบ 10% เท่านั้น ส่วนตัวเลขของรัสเซียเอา 10 หารไปเลยนะครับ ตอนนี้หลายคนสนใจว่ายูเครนเนี่ยจะได้ F-16 นี้จริงไหม เท่าไหร่ ตอนไหน รัฐบาลของเนเธอร์แลนด์แล้วก็เดนมาร์กจะส่งเครื่องบินให้กับยูเครนก็ต่อเมื่อยูเครนเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าถามว่าเงื่อนไขอะไร อันนี้แอดมินคิดว่าคนเป็นพวกยูเครนเนี่ยต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้รองรับการใช้งานกับ F-16 และก็เงื่อนไขการใช้ F-16 คงต้องสัญญากันว่าจะไม่ใช้ F-16 เนี่ยไปโจมตีในเขตของรัสเซียนะครับ ถ้าถามว่า F-16 ใช้อาวุธอะไรได้บ้าง มันก็ทุกอย่างที่เป็นของ NATO แม้กระทั่งบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็ก แต่ต้องดูอีกทีว่า F-16 เนี่ยจะได้อะไรมานะครับ แต่ว่าที่มีรออยู่แล้วก็คือ JDAM-ER ส่วนขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนี่สำคัญ จะได้รุ่นไหนมา AIM 120 90 กิโลเมตรไหม แต่ว่าตอนนี้นะครับยูเครนยังไม่ได้ F-16 นะครับ แค่การคุยกันแล้วก็คุยกันมานานแล้ว จะได้จริงไหมแอดมินคิดว่าได้จริงเลยละครับ แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ถามว่ายูเครนจะได้ F-16 เท่าไหร่ มีรายงานตัวเลขออกมาเบื้องต้นเป็น 42 ลำ ซึ่งมันก็ไม่น้อย และก็ไม่ง่ายในการบริหารจัดการมันเรื่องใหญ่มากนะครับ คำถามต่อมาแล้วครับ ยูเครนจะได้ตอนไหน นายกของเดนมาร์กบอกว่า F-16 ลำแรกจะส่งไปในช่วงปีใหม่ แต่ก็ไม่ได้ระบุกรอบเวลานะครับ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนด้วย ส่วนการฝึกนักบินต้องใช้เวลาอย่างน้อยนี่ 6 เดือน หรือว่ามากกว่านั้น หลายคนอาจกำลังคิดว่าป่านนี้นักบินยูเครนเนี่ยฝึกบิน F-16 เรียบร้อยกันไปแล้ว อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าการใช้งานในยูเครนก็สำคัญ ทุกอย่างมันต้องพร้อมต้องรองรับรายละเอียดที่มันเยอะมาก ตอนนี้คงต้องส่งระบบป้องกันไปเพิ่มให้มากกว่านี้ก่อนนะครับ เอาจริงแอดมินคิดไว้ว่าไม่น่าจะเกิน 2 ปีนี้เป็นอย่างน้อย ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์สงครามยูเครนจะเป็นอย่างไรเหมือนกันนะครับ